Good morning everybody. ทักเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เจอกันนาน ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ทุกครั้งผมจะนำพระวจนะในฉบับเดิมเนาะ เมื่อมาอ่านฉบับใหม่ในการเตรียมคำเทศนา ต่อไปในที่ที่โบสถ์ก็ เออ พระคัมภีร์ใหม่เนี่ยสอนอย่างมาก เพราะแต่ก่อนนี้ใช้บ่อยเหมือนกัน แต่พอช่วงหลังนี้จะใช้น้อย สามปีที่ใช้ที่แพร่คริสเตียนนี้ก็จะใช้พระคัมภีร์เดิม ในพระคัมภีร์ใหม่ฉบับนี้นั้นทุกคนได้อ่านได้เห็นได้เข้าใจได้รู้จัก แล้วก็พบบ่อยที่บอกว่าเป็นเรื่องของพระคัมภีร์ในกาลาเทียเนาะ บุคลากรของพระเจ้าต้องแสดงผลของพระวิญญาณ ไม่แสดงผลของเนื้อหนัง บุคลากรของพระเจ้า ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนที่เป็นใครอขออภัย ทุกคนที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในองค์กรคริสเตียน เป็นบุคลากรของพระเจ้าทั้งนั้น ทั้งที่เป็นคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียน จุดประสงค์เพื่อหนุนใจให้ผู้ฟังได้รู้ถึงฤทธิ์อำนาจแห่งพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นพระคำของพระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เปลี่ยนแปลงความคิดของเรา ถ้าหากเราเป็นผู้ที่เปิดใจรับและเชื่อฟัง หัวข้อในเช้านี้ที่จะพูดถึงว่าจุดเริ่มต้นของคนของพระเจ้าแท้นะครับ กาลาเทียบทที่ ห้า ข้อ สิบหก ถึง ยี่สิบหก พี่น้องครับ พระคุณของพระเจ้าสำหรับเราทุกๆคนที่มาพบกันในเช้าวันนี้เป็นสิ่งที่ผมขอให้พี่น้องโปรดจำไว้เสมอว่า เป้าหมายสูงสุดของเราทุกคนคือการถวายเกียรติ การเชื่อฟังพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวนะ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทั้งสามพระภาคด้วยกัน คือพระเจ้า God พระเยซูคริสต์ Jesus Christ แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ Holy Spirit ซึ่งเป็นทั้งสามพระภาคก็คือพระเจ้าในจุดที่เราจะต้องเราพูดถึงว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็เข้าใจว่าคือพระเจ้า พระเยซูคริสต์ก็คือพระเจ้า God ก็คือพระเจ้า ฉะนั้นสิ่งสำคัญเดียวกันในการดำเนินชีวิตคือการให้เกียรติที่แท้จริงของเรา คือการให้เกียรติแด่พระเจ้าก่อนอื่นเสมอ และพระองค์จะอวยพรชีวิตของเรานะครับ มีคำถามในเช้านี้บอกว่าพระวจนะของพระเจ้าในพระมีคำถามเช้านี้บอกว่าเราจะมอบการเชื่อฟังพระเจ้า การนับถือความเคารพความยำเกรงพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด อย่างที่พระองค์คาดหวัง ให้เราทำได้อย่างไรนะครับ ฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบหกถึงยี่สิบหกนั้นที่เราจะศึกษาด้วยกันในเช้านี้ ได้บอกถึงเป้า สูงสุดในชีวิตของบุคลากรของพระเจ้าด้วยว่าจงถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระองค์เดียว พระเจ้าพระ ยะโฮวา พระเจ้าพระยาเวห์ ซึ่งเป็นนามเรียกในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ฉะนั้น จุดประสงค์ที่ให้ทุกคน ได้เข้าใจก็ได้กล่าวไปแล้วว่า พระองค์ต้องการให้เราเชื่อฟังพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เมื่อเราทำตามสิ่งนั้นพระองค์จะอวยพรทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเดี๋ยวผมจะอ่านในกาลาเทียบท ที่ห้าข้อที่สิบหก สิบเจ็ดว่า แต่ข้าพเจ้าบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณและท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนังเพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งพระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนังเพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันดังนั้น ทั้งทั้งหลาย จึงไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านปรารถนาได้ให้ทำได้นะครับ เหตุผลประการแรกในการที่บุคลากรของพระเจ้า จะไม่ดำเนิน ตามเนื้อหนังก็จะอยู่ใน ข้อกาลาเทียบทห้าข้อที่สิบแปดที่บอกว่าหนึ่ง การล่วงประเวณีจะไม่มีการโสโครกการเสเพล ในข้อสิบเก้าคือการนับถือรูปเคารพจะไม่มี การถือวิทยาคมจะไม่มี การเป็นศัตรูกันจะไม่มีในบุคลากรของพระเจ้าการทะเลาะวิวาทกันก็จะไม่มีการริษยากันยิ่งจะไม่มีใหญ่เลยการฉุนเฉียว ไม่มีในบุคลากรของพระเจ้าเพื่ออะไรเพื่อเราจะซอฟในการปฏิบัติหน้าที่ ผลกระแทกที่เกิดขึ้นกับเราระหว่างเพื่อนในที่ทำงานจะส่งผลไปต่อคนที่อยู่ข้างๆได้ด้วยฉะนั้นการใฝ่สูงก็จะไม่มีการทุ่มเถียงกันก็จะไม่เกิดขึ้นในบุคลากรของเจ้าการแตกก๊กแตกเหล่าระหว่างฝ่าย A ฝ่าย B จะไม่มีฉะนั้น สิ่งประกาศผลประการแรกก็คือ บุคลากรของพระเจ้าจะไม่ดำเนินตาม เนื้อหนังนะครับ เหตุผลประการที่สอง บุคลากรของพระเจ้าจะต้องทำตามพระวิญญาณ ก็คือ ผลของพระวิญญาณนั้นจะทำให้ชีวิตของเราดำเนินติดตามพระเจ้าด้วยความ ประการหนึ่งก็คือความรัก จะต้องมีความยินดีมีสันติสุขมีความอดทน มีความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ ไปในข้อที่ยี่สิบสองบอกว่า ความสุภาพอ่อนน้อม ความสุภาพอ่อนน้อมในบุคลากรของพระเจ้าทั้งที่เป็นคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียนจะส่งผลกระทบอย่างดียิ่งในการที่จะทำให้ผู้ที่มาติดต่อ ได้รับ พรและก็ชื่นชมแล้วก็บอกต่อๆกันไปและสุดท้ายการรู้จักบังคับตน ก็จะช่วยให้การดำเนิน งานการปฏิบัติหน้าที่แต่ละแผนก ไปได้ดีเป็นพรของพระเจ้าและอีกหนึ่งก็คือในข้อที่ยี่สิบสามผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ไม่ตึงเนื้อหนังเออได้ตึงเนื้อหนังสิพวกไม่ใช่ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ ได้ตรึงเนื้อหนังที่กางเขนพร้อมกับราคะตัณหานั้นก็คือเอาทุกอย่างนั้น ออกไปหมดจะไม่เอามาไว้ในชีวิตของเรา และเหตุผลประการที่สามสำหรับบุคลากรของพระเจ้าในการดำเนินติดตามพระเจ้าตามที่พระองค์ทรงคาดหวังให้เรามีชีวิตที่พร้อมให้มีชีวิตที่เป็นพรกับทุกๆคนที่มา พบเรามาเจอเราในการทำหน้าที่ คนของพระเจ้านั้นก็คือ เหตุผลประการที่สามบุคลากรของพระเจ้า do not หรือว่า don't เลยคือจะไม่หยุดเลยหยุดการกระทำสิ่งนั้นในการที่จะทำตามเนื้อหนัง ว่าเพราะว่าคริสเตียนหรือคนของพระเจ้าสิ่งสำคัญยิ่งก็คือ บุคลากรของพระเจ้าใน พี ซี เอช นี้ จะต้องหยุดไม่กระทำตามเนื้อหนังหันไปกระทำตามผลของพระวิญญาณเสมอตามที่ผมได้พูดไปในประการแรกคือ ในในประการที่สองที่บอกว่า ความรัก ความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความยินดีความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนฉะนั้น ในประการที่สามให้หยุด สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเราถึงแม้ว่าจะมีบางครั้ง สาเหตุที่ผมได้นำพระวจนะของพระเจ้าในฉบับใหม่นี้มา แบ่งปันกับพี่น้องแบ่งปันกับทุกคนในพระธรรมกาลาเทียเพราะว่าพระองค์ได้สอน ว่าเรา จะไปเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเราจะปฏิบัติหน้าที่ในครอบครัวในองค์กร ในหน่วยงานของรัฐหรือว่าใน พี่น้องในคริสตจักรเราจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อเราจะต้องบังคับตนเองให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้น ชีวิตของเราจะต้องดำเนินตาม พระเจ้าเสมอตามที่พระองค์คาดหวังไว้ว่าเราจะต้องเป็นบุคลากรที่พร้อมที่ดีสำหรับการเป็นแบบอย่างฉายแสงของพระเยซูคริสต์พระเจ้าเพื่อคนทุกคนที่พบเห็นเรา ทั้งภายในภายนอกและทั่วๆไปเสมอ ฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวอยู่เสมอนะครับ สรุปแล้ว ชีวิตของผู้เชื่อผู้ที่เป็นบุคลากรที่ดำเนินชีวิตอยู่นั้นจะต้องเชื่อฟังพระเจ้านับถือเคารพยำเกรงพระองค์เหนือสิ่งอื่นใดหากว่าชีวิตของเราชีวิตของพี่น้องนั้น อาจจะพลาดไปอธิษฐานทูลขอพระองค์เพราะว่าถ้าหากว่า เราทุกคนนั้นให้คุณค่ากับใคร สิ่งใด เหนือพระเจ้า เราก็เหมือนดูว่าเราหมิ่นพระองค์ ในฐานะที่เราทุกคน เป็นบุคลากรของพระเจ้า ทั้งฝ่ายร่างกายฝ่ายวิญญาณ พระองค์ทรงให้เรา ได้รับพรแน่นอนเมื่อเรา เชื่อและทำตาม ผมจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องในการที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละส่วนงาน ผมยังระลึกถึงทุกๆคนเสมอถึงแม้ว่าจะเกษียณไปแล้วแต่ก็ยัง เวียนเข้ามาเพราะว่ายังระลึกถึงบ้านพักที่เคยพักต้นไม้เคยล้มใส่อย่างรุนแรง หรือว่าอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นพรเตือนใจให้เรา เต็มล้นอยู่เสมอและรักทุกคนเสมอนะครับ ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของข้าพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้เหนือสรรพสิ่งทั้งปวง ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้น ดูแลปกป้องเตือนใจทุกคนเหมือนที่พระองค์ได้เตือนข้าพระองค์เสมอในการดำเนินชีวิตขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนทุกหน้าที่ให้ได้รับพรจากพระองค์เมื่อติดขัดสิ่งใดทูลขอต่อพระองค์เจ้าพระองค์จะทรงแก้ไขปลด ปลดปักรักษาและพระองค์จะเป็นผู้ที่จะเตือนเราเสมอในการปฏิบัติหน้าที่ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเมื่อเราทุ่มเทให้กับพระองค์พระเจ้าจะอวยพรพี่น้องอวยพรทั้งครอบครัว